เช็คลิสต์มิจิหลวมเช็คก่อนจะบานปลายจ้า มิจิเราก็หลวมได้นะคะ เมื่อเราอายุมากขึ้นค่ะ คอลลาเจนเรามันมีการเสื่อมสภาพตามอายุนะคะ ก็จะมีความหย่อนคล้อยหลวมได้อ่ะ checklist กันง่ายๆเลยค่ะว่ามิจิเราหลวมหรือไม่ อย่างแรกเลยนะคะ อยู่ดีๆ น้องสาวตด ใครเคยมีอารมณ์แบบนั้นว่าเฮ้ยอยู่ดีๆมันมีลมออกมาได้เนี่ยอ่ะอันนั้นอะหลวมแล้วนะปัสสาวะกระปิดกระปอย ปัสสาวะเล็ด ถ้าใครที่เริ่มรู้สึกว่าปัสสาวะเล็ดหรือว่าปัสสาวะแล้วรู้สึกปัสสาวะไม่สุดยังมีปัสสาวะค้างนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสัญญาณที่บ่งบอกว่า เอ๊ะ ปัญหาต้นเหตุมันคือมิจิเราเริ่มหย่อนคล้อยเริ่มหลวมหรือไม่นะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นเยอะมากแล้วจริงๆ คือเริ่มจะมีความหย่อนคล้อยจนกระทั่งมีบางอย่างเหมือนรู้สึกเหมือนเป็นก้อนปูดยื่นออกมาจากช่องคลอด อันนี้นี่คือเรื่องใหญ่นะคะ เพราะว่าการรักษาอาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดเลย แล้วอื่นๆนอกจากนั้นที่เป็นปัจจัยร่วมแวดล้อมที่เราอาจจะเจอได้แล้วกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การทำกิจกรรมแล้วรู้สึกแบบไม่ฟินเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นหนึ่งในสัญญาณได้เช่นกันหรือมีช่องคลอดแห้งนะคะ รู้สึกมีความระคายเคืองพวกนี้ค่ะ ก็เช็คกันให้ดีนะคะสาวๆว่ามีอาการที่แอนเล่ามาหรือเปล่า ถ้ามีอาการพวกนี้นะคะ อย่านิ่งดูดายอย่ารอช้าจนกระทั่งมันแบบบานปลายบานปลายจริง ๆนะคะ รีบมารักษารีบมาปรึกษาแพทย์กันดีกว่าค่ะ หมอที่แอนจลีทุกคนสามารถให้คำปรึกษาได้ทั้ง 4 สาขาเลยค่ะ แล้วมาคุยกันนะคะ
ตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดเขาจะ